ดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาในช่วงวันหยุดนะวันนี้วันอาทิตย์นะเพื่อนวันที่10วันรัฐธรรมนูญเนาะก็ ผมไม่ได้หยุดนะเพื่อนนะก็มาเตรียมรถนะครับที่มีการ จับจองนะครับในส่วนของรถ ที่ ไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็มีบางท่านบางเพื่อนบางคนนะครับลูกค้าบางท่านก็ซื้อสดนะครับถ้าส่วนมากและตอนนี้นะครับก็ซื้อสดกันค่อนข้างเยอะไม่มีแวตนะอันนี้ก็คือในส่วนวันนี้นะครับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันนิดนึงว่าหลังจากที่เราจองที่แสมขาวแล้วเนี่ยหรือว่าจองที่นี่ก็ตามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการคือผมทำงานต่อโดยการที่จะเตรียมรถให้เพื่อนๆนะครับก็คือจอดอยู่นะฮะผมจะมีกระดาษแปะไว้หน้ารถในนั้นก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการเคลมสีชิ้นไหนบ้างก็คือการปรับสภาพสีนั่นเองนะอันนี้คือขั้นตอนนะครับในการทำงานของหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นานะครับจะเป็นระบบแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆจองมาแล้วถ้ากรณีซื้อสดก็สามารถเบิกรถขึ้นมา เอามาแบบนี้นะครับเพื่อเตรียมไปที่หน่วยปรับสภาพสีนะครับหลายๆคันนะครับหลายๆท่านบางท่านเนี่ยก็ยังลังเลอยู่ว่าซื้อรถแล้วจะได้รถสวยไหมผมบอกเลยว่า รถที่ออกจากมือหนุ่มน้ำมนต์ไปสวยทุกคันแน่นอนครับนี่อย่างนี้ก็นะครับเพื่อน ท่านลูกค้าท่านมาจากชลบุรีชลบุรีครับก็มาซื้อสดไปเลยนะครับและในราคาพิเศษนะก็ ใครที่ยังรังเลอยู่เพื่อนเอ๋ยรถผมบอกเลยว่า มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยในส่วนของกลุ่มที่ เพื่อนๆที่รอไฟแนนซ์นะครับก็จะจอดผมก็จะจัดโซนไว้แบบนี้นะเพื่อนๆก็เตรียมนะครับในส่วนของ รอนะครับไฟแนนซ์ผ่านเมื่อไหร่ปุ๊บผมก็จะในเรื่องของการเบิกเอกสารในส่วนของการปรับสภาพสี หลังจากนั้นแล้วนะครับรถเพื่อนๆก็จะถูกไปหน่วยอีกหน่วยงานก็คือหน่วยงานของการปรับสภาพเบาะฟอกเบาะนะครับมันไม่พอยังมาทำความสะอาดภายในห้องเครื่องกริบเลยเพื่อนๆเอ๋ยและที่สำคัญ หลังจากนั้นนะครับรถเพื่อนๆก็จะเงางามปิ้งอย่างรถป้ายแดงเลยออกไป บอกกันเลยว่าไม่อายใครแน่นอนครับสวยงามอย่างแน่นอนนะครับ นั่นนะครับนี่คือในส่วนของการตัวอย่างนะเพื่อนๆที่ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาจับจอง แล้วก็รถที่ แสมขาวนะครับหรือว่าที่สุรวงศ์ก็ดีเนี่ยผมก็จะทำในเรื่องของการเบิกรถ นะครับมาที่หน่วยส่วน center เลยก็คือที่สาขาเทพารักษ์นะเพื่อนนะ ก็จะอยู่ตรง สี่แยกคลองขุดนะครับอำเภอบางพลีนะครับเพราะหลายๆท่านคงเคยมาแล้วนะครับก็ อย่างนี้ครับคือตัวอย่างของการนะครับวันนี้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังหลังจากที่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับไปดูที่ลานแสมขาวก็ได้ไปคัดเลือกมาอย่างน้องที่เนี่ยระยองนะครับนี่มากันทั้งครอบครัวเลยนะครับมารถตู้นะครับเพื่อที่จะมาเลือกรถให้ลูกให้หลานนะก็ได้คันนี้ไปสวยๆนะครับก็รอไฟแนนซ์ครับเซ็นสัญญาแล้วพอสัญญาผ่านปุ๊บผมก็จะได้เบิกรถคันนี้นะครับให้กับทางหน่วยงานของการปรับสภาพสีนะครับผมก็จะมีเอกสารนะครับยื่นให้กับ ส่งให้กับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของรถได้ชมด้วยว่ามีชิ้นไหนบ้างที่เราปรับสภาพสีบ้างนะครับ ก็เป็นขั้นตอนแบบนี้นะเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นก็นัดหมายนะครับรถเสร็จแล้วนะครับ ก็ ชำระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็นัดหมายวันรับรถมา ก็ เจอกันที่นี่หรือว่าจะเจอกันที่แสมขาวก็ได้นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ อย่างรถกลุ่มที่เป็นสีเขียวเห็นไหมนี่คือรอส่งมอบนะครับพรุ่งนี้ ลูกค้าก็จะมารับกันแล้วนะครับ นี่คือนะครับเนื้อหางานที่ ผมหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนานะครับ ได้ ทำเป็นรูปแบบนี้นะครับ รถลูกค้าทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านก็จะถูกดูแลกันอย่างนี้แหละครับ โอเค ใครที่ยังนะครับลังเลใจอยู่ว่าเอ๊ะรถฉันจองแล้วฉันจะไปไหนต่อก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าผมได้ทำเป็นรูปแบบขั้นตอนแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็จะอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัว center นะครับ สถานที่ที่จะส่งรถให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่หน่วยงานปรับสภาพสีและปรับสภาพโครงสร้าง ก็คือในส่วนของทำความสะอาด cleaning ในส่วนของภายในนะครับ ฟอกเบาะเอาเบาะมาตาก1วันเพื่อจะฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นเลย ผมบอกเลยเพื่อน สบายใจได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาบอกกล่าว เล่าให้เพื่อนฟังว่าความสบายใจไว้ใจหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนนี้ได้เลย โอเคครับ ใครสนใจโทรมาในส่วนของเบอร์โทรจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ หรือจะ login หรือว่าจะ inbox มาใต้วิดีโอชุดนี้ก็ได้เช่นกันสำหรับที่นี้ขอบคุณมากไปแล้ว สวัสดีครับ